ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัด
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้เรามาพบกับบ้านผ่อนตรงเจ้าของกันนะคะ
พาเธอมา ให้เจอฉัน ลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
ติดแบ็คลิสต์สามารถซื้อได้นะคะไม่ว่าท่านจะเป็นใครนะคะ ประวัติเสีย ประวัติดีประวัติไม่ดีนะคะ
คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน
ของเรานะคะ อนุมัติทุกอาชีพผ่อนยาวได้
เจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด
20 ปีเลยนะคะ อัตราดอกเบี้ยเพียง 6% ต่อปีตลอดอายุสัญญานะคะ
กัน นะ
เอกสารใช้เพียงสำเนาบัตรประชาชน
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพบ
1ใบ สำเนาทะเบียนบ้าน
เจอผู้คนนับหมื่นพัน
1 ใบค่ะ อาชีพค้าขายแม่ค้าพ่อค้า
วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา
อาชีพออนไลน์ก็สามารถซื้อได้นะคะ หลังนี้จะอยู่พัทยาตะเคียนเตี้ยเลยนะคะ
นานแล้วนานเท่าไร
ราคาเพียง
ยังจดจำทุกคำสัญญา
1.89 ล้านเท่านั้นจ่ายเพียง 39,000 เข้าอยู่ได้
เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา
ผ่อน สบายๆเดือนละ 13,000 บาทเท่านั้นค่ะ
อีกครั้ง
ใครสนใจก็สามารถกดติดตาม
ลมเจ้าเอ๋
YouTube ของหญิงได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ย ฉันไหน